同学们你好 สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เราก็มาเรียนวิชาภาษาจีนจงเหวินเคอนะคะ กับเหล่าซือจินหรือ金老师นะคะ และสำหรับบทเรียนของเราในสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนกันในบทที่ 5 กันต่อนะคะ แต่เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันเนาะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เราลองมาทบทวนคำศัพท์บทที่ 5 ไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านออกเสียงตามด้วยนะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปทบทวนกันเลยค่ะ
第五课บทที่ 5 识字五รู้จักคำศัพท์ 5 风ลม 风ลม雨ฝน雨ฝน雪หิมะ雪หิมะ云ก้อนเมฆ云ก้อนเมฆเตี้ยนไฟฟ้าเตี้ยนไฟฟ้าเทียนท้องฟ้าเทียนท้องฟ้าชุนฤดูใบไม้ผลิชุนฤดูใบไม้ผลิเสี่ยฤดูร้อนเสี่ยฤดูร้อนตี้พื้นดินตี้พื้นดินชิวฤดูใบไม้ร่วงชิวฤดูใบไม้ร่วงตงฤดูหนาวตงฤดูหนาว
ทีนี้ให้เด็กๆหยิบเลี่ยนสี A หนังสือแบบฝึกหัดเล่ม A เล่มสีเหลืองแบบนี้ขึ้นมาเลย เมื่อเด็กๆหยิบมาแล้ว ให้เด็กๆเปิดไปในหน้าที่ 31 หน้าที่ 31 เปิดเลยตาเลี่ยนสีชู31页เมื่อเด็กๆเปิดแล้ว เรามาดูกันซิว่าข้อที่ 1 ให้ทำอะไร เราซื้อขยายหน่อย ข้อที่ 1 เขาบอกเสียอีเสีย เสียอีเสียคือให้เด็กๆคัดลายมือ อันนี้เด็กๆทำด้วยตัวเองเลยนะคะ เราซื้อจะไม่สอนแล้วนะ แต่เราจะมาอ่านพร้อมกันว่าอ่านและแปลความหมายว่าอะไร เรามาดูคำแรก คำนี้คำว่าเตี้ยน เตี้ยน แปลว่าไฟฟ้า คำที่สอง เทียน เทียน ท้องฟ้า คำที่สาม ตี้ ตี้ พื้นดิน คำที่สี่ชุน ชุน ฤดูใบไม้ผลิ คำที่ห้า เซี่ย เซี่ย ฤดูร้อน คำที่หก ชิว ชิว ฤดูใบไม้ร่วง และสุดท้าย ตง ตง ฤดูหนาว เด็กๆก็คัดให้สวยงามนะคะ ต่อมา ในข้อที่2เขาบอกว่าก่ายชั่วเปียจื้อคือให้เด็กๆแก้ไขตัวอักษรจีนที่ผิดให้ถูกต้องนั่นเอง อันนี้ก็คือตัวอักษรจีนเหล่านี้ ที่เขาให้มาเนี่ย มันยังผิดอยู่ มีอยู่หนึ่งตัวที่ผิดนะคะ ให้เด็กๆเอามาเขียนใหม่ แก้ไขใหม่ให้ถูกต้องเนาะ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมกัน2ข้อ และเดี๋ยวอีก3ข้อที่เหลือเราซื้อจะให้เด็กๆทำด้วยตัวเองเนาะ เรามาอ่านพร้อมกันก่อน ชุนเทียน ชุนเทียน เซี่ยเทียน เซี่ยเทียน ชิวเทียน ชิวเทียน ตงเทียน ตงเทียน และสุดท้าย เซี่ย水เทียน เซี่ย水เทียน เรามาดูตัวแรกตัวนี้ คำว่าชุนเทียน ชุนเทียนตัวไหนผิดตัวคำว่าชุนหรือคำว่าเทียนคะเด็กๆคำว่าชุน ตัวคำว่าชุนผิดตัวนี้ผิด ผิดตรงไหน ขยายดีกว่าเด็กๆจะได้มองเห็นชัดผิดตรงไหน ผิดตรงที่เป็นคำว่า ตรงนี้ ผิดตรงนี้ เด็กๆลองเปิดหนังสือก็ได้หรือเราลองกลับมาดูข้างบนก็ได้ เห็นไหม นี่ ตรงนี้ ข้างในคำว่าโข คำว่าชุนนะข้างในคำว่าโขจะมีเส้นเหิงแค่1เส้น แต่ตัวนี้มีเส้นเหิงกี่เส้นคะเด็กๆมีอยู่2เส้นเพราะฉะนั้น เราก็เอามาเขียนใหม่แก้ไขใหม่แบบนี้เลย แบบนี้ โอเคนะ อ่ะ ข้อถัดมา ข้อนี้ เสี่ยเทียน เสี่ยเทียน ตัวไหนผิดคำว่าเสี่ยหรือคำว่าเทียน คำว่า เสี่ย คำว่าเสี่ยคำนี้ผิด ตัวนี้ผิดอยู่กี่จุดเด็กๆลองสังเกตซิผิดกี่จุด อ่ะ ลองเทียบกับข้างบน อ่ะ ลองเทียบกับตัวนี้ นี่ ผิดอยู่กี่จุด 2 จุด ผิดอยู่2จุด จุดแรกคือคำว่าป่ายตรงนี้ใช่ไหมที่แปลว่าร้อยใช่ไหม และจุดที่2คือข้างล่างตรงนี้ถูกไหม อ่ะ ทีนี้เราลองมาแก้ไขใหม่ เด็กๆลองดูสิ ตรงนี้มันมีทั้งหมดกี่ขีดข้างในสี่เหลี่ยม มีทั้งหมด2ขีด แต่ข้างในสี่เหลี่ยมตรงนี้มีทั้งหมดกี่ขีด 1ขีดใช่ไหม เราก็มาเขียนแก้ไขใหม่ แล้วก็เติมคำว่าเทียนลงไป โอเคนะ ข้อถัดมา ข้อนี้ทำเอง ข้อนี้คือคำว่าชิวเทียน ชิวเทียน ตัวไหนหายไป ตัวไหนผิด คือคำว่าชิว ตัวนี้ เด็กๆก็ลองขึ้นไปดูข้างบน ตรงนี้เลยนี่ ตรงนี้เลย พอดีเลย เส้นไหนหายไปเด็กๆก็มาเติมให้ถูกต้องเลย โอเคนะ คำถัดมา คำนี้ ตรงเทียน ตัวไหนหายไป คำว่าตรงหรือคำว่าเทียนที่ผิด คือคำว่าตรง คือคำว่าตรง ผิดยังไงเด็กๆก็ลองมาดูข้างบนตรงนี้เลย ง่ายนิดเดียวเห็นเปล่า เด็กๆก็มาเขียนให้ถูกต้อง และคำสุดท้าย คำว่าเสี่ยเฉวยเทียน เสี่ยเฉวยเทียน คำไหนผิด คำว่าเฉวยคือคำว่าเฉวยคำนี้ อันนี้ทำพร้อมกันดีกว่า คำว่าเฉวยตัวนี้ข้างบนผิดหรือข้างล่างผิด ข้างบนเฉวยหรือข้างล่างเฉวยผิด ส่วนนี้ผิด หรือว่าส่วนนี้ผิด ส่วนที่1หรือส่วนที่2คือส่วนที่2เด็กๆก็ลองมาเขียนใหม่ คำว่าเสี่ยที่ถูกอยู่แล้ว ต่อมาคำว่าเฉวยผิดยังไงล่ะ ผิดตรงที่ตัวนี้มันหันกลับด้านใช่ไหมหันกันคนละด้านใช่ไหมเด็กๆก็พลิกมันกลับมา แบบนี้แล้วก็เติมคำว่าเทียนลงไป เสร็จแล้วข้อ2เราซื้อทำให้ดูทั้งหมด3ข้อเด็กๆทำเอง2ข้อเนาะเราซื้อแถมให้ข้อ1ต่อมาในหน้าถัดมาหน้าที่32ในหน้าที่32ข้อที่3เขาบอกว่าเจ้าลี่จือเจียนอีฮั่วเฉิงเหวยลิ่งว่ายอีเกอสือ เขาบอกว่าไอ้ตัวอักษรที่เขาให้มาเนี่ย ให้เราเขียนเป็นคำใหม่ได้อีกหนึ่งคำทีนี้เรามาดูกันข้อที่1เดี๋ยวอันนี้เราทำไปพร้อมกันดีกว่า ข้อที่1ข้อนี้คือคำว่าเตี้ยนที่แปลว่า ไฟฟ้า ถ้าอีกคำหนึ่งเด็กๆจำได้ไหมคำว่าเถียน เถียน เนี่ยเถียน ที่แปลว่าทุ่งนา เขียนยังไง มันคือคำว่าเถียนที่แปลทุ่งนาเด็กๆก็เขียนเลย ชู่เหิงเจอเหิงชู่เหิง อันนี้เห็นไหม โอเคนะ คำที่สองคำนี้คำว่า เทียนที่แปลว่า ท้องฟ้า เด็กๆลองดูซิถ้าเราลด1ขีดขีดใดขีดหนึ่งถ้าเราตัดขีดใดขีดหนึ่งลงไปมันจะกลายเป็นคำว่าอะไรเอ่ย เราเรียนไปแล้วที่แปลว่าใหญ่ นั่นก็คือคำว่า ต้า คำนี้คือคำว่าต้าที่แปลว่าใหญ่ เด็กๆก็เขียนเลยต้าเขียนยังไง ต่อมา ตัวถัดมาตัวนี้ คำว่า ชี่ที่แปลว่า ไป ถ้าเราตัดออกไป1ส่วน เราตัดส่วนนี้ออกไป จะกลายเป็นคำว่าอะไรเด็กๆลองเอาปิดไว้เราจะปิดไว้เราจะถมไว้ คือคำว่าอะไร เด็กๆเห็นคำว่าอะไร คำว่า ถูใช่ไหมที่แปลว่าอะไร ถูแปลว่าดิน เด็กๆก็เอามาเขียนเลย เขียนแค่ตัวจีนอย่างเดียวก็ได้นะ เหิงชู่เหิง ตัวถัดมา ตัวนี้คำว่าจงที่แปลว่าตรงกลาง ถ้าเราตัดหนึ่งส่วนนั่นก็คือส่วนที่เป็นคำว่าชู่เราตัดส่วนนี้ออก ตัดส่วนนี้ออกไป เราจะเหลือคำว่าอะไรที่แปลว่าปาก คำว่าโข เด็กๆเขียนเลยคำว่าโข เราตัดเส้นชู่ที่เป็นเส้นแนวตั้งออกไป ก็จะเหลือเส้นที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมอย่างเดียว นั่นก็คือคำว่าโข สองข้อสุดท้ายเราซื้อให้เด็กๆทำเองดีกว่า ให้เด็กๆเขียนตัวจีนเองเนาะ เดี๋ยวเราจะเขียนพินอินไว้ให้ ตัวนี้คือคำว่ามู่ที่แปลว่าตา ถ้าเราลดขีดข้างในสี่เหลี่ยมนี้ออกไป1ขีด เราลดขีดข้างในสี่เหลี่ยมออกไป1ขีด เหลือคำว่า日จำได้ไหมคำว่า日ที่แปลว่าดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์นะ แปลว่าดวงจันทร์ ดูสิ日เขียนยังไง ถ้าเราลดขีดเส้นแนวนอนข้างในกรอบสี่เหลี่ยมไป1ขีด จะได้คำว่า日ถัดมาตัวสุดท้ายคำว่าถู ถ้าเราซื้อตัดเส้นเหิง เส้นเหิงเส้นนี้เส้นข้างล่างนี้ออกไป1เส้น จะได้คำว่าอะไรเอ่ย เราซื้อตัดเส้นนี้ออกไปแล้ว เส้นนี้ไม่เอา เราจะได้คำว่าฉือที่แปลว่า10เด็กๆก็เขียนเองเลย2ข้อเอง คำว่า日ที่แปลว่าดวงจันทร์ กับคำว่าฉือที่แปลว่า10ภาษาจีนเขียนยังไง เขียนลงไปเองเลยนะ ต่อมาข้อที่4 ตูอีตู เขาให้เด็กๆฝึกอ่าน เรามาอ่านพร้อมกันตามเหล่าซือเกินเหล่าซือตู พร้อมยัง天上地上天地春天夏天秋天冬天ถัดมานะ冬天去春天来春天去夏天来夏天去秋天来秋天去冬天来โอเคนะ และถัดมาข้อสุดท้ายของหน้าที่ 32 นั่นก็คือข้อที่ 5 เขาบอกว่าเจ้าลี่จือขั้นถูเหรียญอีเหรียญ ก็คือให้เด็กๆทำไม โยงเส้น จับคู่นั่นเอง เรามาดูคำศัพท์พร้อมกัน แล้วเดี๋ยวเราซื้อให้เด็กๆทำด้วยตัวเองนะ รูปแรกคือรูปลม รูปที่สองคือรูป ท้องฟ้า รูปที่สามคือรูป ไฟฟ้าใช่ไหม ฟ้าผ่าลงมาเห็นไหม เห็นสายไฟไหม รูปที่สี่คือรูปฝนตก รูปที่ห้าคือรูปหิมะตก โอเคนะ เรามาอ่านคำศัพท์พร้อมกัน และเด็กๆโยงเส้นเองเลยนะ เตี้ยน ไฟฟ้า หยิน หยิน ท้องฟ้า เฟิง เฟิง ลม หยี่ หยี่ ฝน 水水 หิมะ โอเคนะคะเด็กๆ ต่อมา ในหน้าที่ 33 ใกล้สุดท้ายแล้วเด็กๆเหลืออีกหนึ่งข้อนะ ในหน้าที่ 33 เขาบอกว่าข้อที่ 6 นะ เขาบอกว่าเจ้าลี่จือเสียฮั่นจือก็คือให้เด็กๆเติมส่วนที่ เขาเว้นว่างมาให้สมบูรณ์ เดี๋ยวนี้เราทำพร้อมกัน 1 ข้อ และเดี๋ยวอีก 2 ข้อที่เหลือเด็กๆทำเอง เรามาดูข้อที่ 1 ข้อที่ 1 ข้อนี้นะ เขามีคำว่า日เขามีคำว่า日และเขาก็ให้ตัว เส้นขีดเส้นนี้มาก็คือชู่วันโก มีคำว่า日กับชู่วันโก เด็กๆลองคิดดูซิว่า日กับชู่วันโกเมื่อเอามาเขียนรวมกันจะได้คำว่าอะไรเอ่ย ได้คำว่า เตี้ยนถูกไหมที่แปลว่าไฟฟ้า เด็กๆเขียนเลยชู่เหิงเจ๋อเหิงเหิง ชู่วานโกแบบนี้ ไม่ยากเลย ต่อมาข้อที่ 2 อันนี้ทำเอง มีคำว่า e แล้ว e มาเจอกับอะไรถึงจะได้คำว่าเทียน e คือเส้นนี้ เส้นข้างบนนี้ เราจะปิดไว้ให้ คือเส้นข้างบนนี้ เส้นนี้เราไม่เอา อีมาเจอกับคำว่า ต้าที่แปลว่าใหญ่ เด็กๆก็เขียนลงไปเลย ต้าที่แปลว่าใหญ่ เขียนยังไง เมื่ออีกับต้ามาผสมกันจะได้คำว่า เทียน อันนี้ทำเองข้อสุดท้ายนะ ข้อนี้คือคำว่า ตี้ที่แปลว่าพื้นดิน มีสองส่วนประกอบอยู่ด้วยกัน คือส่วนที่อยู่ด้านซ้าย และส่วนที่อยู่ด้านขวา ในนี้เขาให้ส่วนที่อยู่ด้านขวามาถูกไหม แล้วเราต้องเขียนอีกหนึ่งส่วนนั่นก็คือส่วนที่อยู่ด้านซ้ายคือส่วนตรงนี้ ส่วนเดียว ส่วนอันนี้ ส่วนอันนี้ส่วนเดียว เด็กๆก็เอามาเขียนเลยคือ นั่นก็คือคำว่าถูที่แปลว่าดิน เด็กๆก็เอาส่วนตรงนี้นะ แค่ตรงนี้เท่านั้นนะ มาเขียนนะ โอเคไหม และสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปการบ้านให้ชัดเจน ส่งลงในอัลบั้มวิชาภาษาจีนนะคะ สำหรับวันนี้เราซื้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ใจเจียน บ๊ายบายค่ะเด็กๆ